สวัสดีครับ วันนี้ก็มีโอกาสมาที่บ้านแจงแมงนะครับ อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เมืองดินภูเขาไฟครับ เราดูจากสีของดินนะครับ เป็นสีแดงๆนะครับ เราก็มาที่ ต้น ทุเรียนก็แล้วกันครับ วันนี้เราจะมาชมทุเรียนต้นเล็ก ๆนะครับ ต้นเล็กๆ แต่คับไปด้วยคุณภาพนะครับ นี่ครับนี่ผลทุเรียนเราครับ นี่นะครับทุเรียนครับพี่น้อง ยังมีอีกเยอะแยะเลยนะครับ ตอนนี้ต้น ประมาณ 5-6 ปีนะครับ นี่ครับลำต้นแข็งแรงนะครับ ลำต้นแข็งแรงก็มี ลูกแล้วนะครับ เยอะเลยพอสมควรนะครับ ก็มีการตัดแต่ง นะครับตอนนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ในสวนอีกทีนึงครับ ครับมาภายในสวนครับก็จะเห็นต้นทุเรียนอีก เยอะแยะเลยครับ เป็นร้อยๆต้นครับตรงนี้ครับ ในสวนตรงนี้ครับนี่กำลังออกดอกออกผลหมดเลยนะครับนี่ครับ ไปถึงฝั่งนู้นเลยนะครับ สุดลูกหูลูกตาเลยนะครับ ยาวไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆนี่ครับ นี่ครับ ต้นทุเรียนเราครับ นี่เลยนี่เลยนะครับ ยาวไปเลยนะครับ เยอะมากครับ เยอะมาก
คือต้นทุเรียนเหรอ
ต้นทุเรียนนี่แหละต้นทุเรียนครับกำลังออกลูกออกดอกเยอะแยะเลยนะครับ ข้างๆก็มีต้นกล้วยไข่นะครับนี่ครับ ต้นกล้วยไข่เรานะครับ นี่ครับ เยอะแยะเลยนะครับ ยาวไปเลยครับ ประมาณ60 กว่าไร่ครับ นี่ครับ60 กว่าไร่ก็จะเป็นสวนทุเรียนทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีสวนอย่างอื่นอยู่ข้างล่างอีกนะครับ ก็เชิญชวนทุกท่านนะครับ ใครว่างช่วงหน้าทุเรียนออก ผลเต็มที่นะครับ ผลผลิตกำลังออกนะครับ ก็แวะเวียนเข้ามาอุดหนุนได้นะครับนี่ครับ ทุเรียนเรา ปลูกกันอย่างนี้เลยครับ ต้นไม่ใหญ่มากครับ แต่ผลผลิตเยอะครับ เดี๋ยวรอ ช่วง เก็บผลผลิตนะครับ